พูดถึงเรื่องของธุรกิจนะคะแน่นอนว่าเรื่องของช่องทางการจำหน่ายสินค้าต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยการช้อปปิ้งออนไลน์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะให้กับผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ยให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของแอปพลิเคชันค่ะที่วันนี้จะพูดถึงกันค่ะคุณวันวันต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่เขาออกข่าวมาว่าเป็นคู่แข่งในช่วงที่เศรษฐกิจไทยเอาจริงๆตอนนี้ก็ลุ่มๆดอนๆกันอยู่ยังต้องมามีคู่แข่งจากต่างชาติก็คือ TEMU ค่ะคุณผู้ชมเป็นแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มออนไลน์ของจีนนะคะที่เขาบอกว่ามีการใช้เทคโนโลยี AI แล้วก็เรื่องของ Machine Learning เนี่ยเข้ามาศึกษาพฤติกรรมของผู้บริโภคอย่างเช่นใครเข้าไปในแอปไป search หาอะไรไปดูว่าชอบเลื่อนดูสินค้าอะไรเขาก็จะมีการรวบรวมนะคะข้อมูลของผู้ใช้บริการคนนั้นแล้วก็จะมีการยิง ad สิ่งที่คนคนนั้นสนใจเนี่ยไปเรื่อยๆเหมือนเป็นว่าอ่ะยังไม่ซื้อใช่ไหมเดี๋ยวกระตุ้นไปเรื่อยๆกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยทำให้แอปนี้เนี่ยนะคะสร้างรายได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวและที่สำคัญก็คือเขามีอีกหนึ่งสโลแกนของเขาก็คือจะทำให้คนซื้อเนี่ยสามารถซื้อแบบที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีคืออะไรคุณผู้ชมก็คือเราสามารถซื้อของได้เยอะมากเหมือนเรารวยมากแต่ในความเป็นจริงคือสินค้าแต่ละอย่างที่เราซื้อเนี่ยถูกมาก เขาเคลมเลยนะคะว่าถูกกว่าแอปพลิเคชันอื่นๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณวันวันในเรื่องของมุมมองการจำหน่ายสินค้าก่อนละกันว่าทุกวันนี้เนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยแน่นอนมีหน้าร้านอยู่แหละให้คนสามารถเข้าไปเลือกซื้อได้แต่เรื่องของแอปพลิเคชันล่ะคะในมุมผู้ประกอบการมองเรื่องของการซื้อขายออนไลน์ยังไงบ้างคะ
ค่ะก็มองว่าเป็นสิ่งที่ เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะเพราะว่ายังไงเทรนด์ปัจจุบันเนี่ยการซื้อขายออนไลน์มันเป็นสิ่งที่กลายเป็นปกติไปแล้ว
อืม ตั้งแต่ยุคโควิดมาแล้วเนาะค่ะ
ใช่ค่ะดังนั้นผู้ประกอบการน่ะก็ต้องเขาเรียกว่าปรับตัวเพื่อให้สามารถ
อืม
จำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ได้
อืม
ถ้าเกิดแชร์ในมุมของโรงงานนะคะในดั้งเดิมโรงงานเนี่ยเราจะไม่ได้ขายปลีกแบบเป็นย่อยๆคือจะขายเป็นแบบคอนเทนเนอร์ขายเป็นแบบ
ค่ะ อืมตัวแทนจำหน่ายค่ะ
ใช่มีตัวแทนจำหน่ายต้องทำ sizing นะคะโรงงานถึงจะเริ่มคุยได้แต่ปัจจุบันนะถ้าจะสังเกตเห็นนะก็คือโรงงานน่ะต้องมีการปรับตัวในจุดเนี้ยเยอะขึ้นมากก็คือเราไม่ได้เน้นเรื่องปริมาณอีกละก็คือโรงงานเนี่ยก็คือต้องลงไปขายย่อยปลีก
อืม อืม อืม
แบบจำนวน MOQ ลดลงอะไรอย่างเงี้ย
อาก็คือจากที่โรงงานติดต่อแค่ตัวแทนกลายเป็นว่าทุกวันนี้โรงงานเองต้องมาเข้าถึงผู้บริโภคเองถูกต้องไหมคะอืม
ใช่ค่ะก็คือเริ่มแบบขายปริมาณ MOQ ลดลงแล้วก็มีความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ที่เยอะขึ้น
อืม อืม
อันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบโรงงานก็ต้องปรับตัวให้ทันกับยุคสมัยรวมถึงเริ่มใช้เทคโนโลยีต่างๆในการเข้าถึงลูกค้าด้วยอะค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างกรณีที่มีพวกแพลตฟอร์มที่เหมือนเอาไปกดราคาอย่างเงี้ยค่ะในมุมผู้ประกอบการมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆเรื่องกดราคาเนี่ยมันก็มีมาทุกยุคทุกสมัยอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เห็นรวดเร็วเท่ากับปัจจุบันที่ว่ามันเทียบกันตรงหน้าจอเลยอะไรเงี้ยที่แบบอันนี้ขายเท่านี้อันนี้ขายเท่านี้มัน
อืม อืม อา ร้านนี้ถูกกว่าร้านนี้แพงกว่าค่ะ
ใช่ ค่ะแต่ก่อนมันอาจจะแบบต้องไปผ่านเอเย่นผ่านอะไรมีเทียบราคายากขึ้นหน่อยอะไรเงี้ยแต่ปัจจุบันอ่ะมันตัดราคากันง่ายๆเลยซึ่งถ้าเกิดในมุมมองของผู้ประกอบการอ่ะก็คิดว่าในเกมราคาเนี่ยถ้ายังอยู่อ่ะมันก็จะอยู่ยากดังนั้นก็ต้องเริ่มพัฒนาในส่วนของเริ่มทำ
อืม อืม ค่ะ อืม
branding ทำ
ค่ะ
brand character กับสร้างอัตลักษณ์ของแบรนด์ให้มันชัดเพราะว่าถ้าเกิดว่าแบบมันเป็นสินค้าแบบอุปโภคบริโภคทั่วไปอ่ะที่แบบ
อืม
ใครจะเทียบใครก็ได้อย่างเงี้ยมันก็อาจจะ ถือว่าเราก็ต้องไปแข่งกันกดราคา
อืม
แต่ถ้าเกิดเราสามารถหาอัตลักษณ์หาจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ได้หา
ค่ะ
brand character ได้
อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นหนทางหนึ่งที่เราจะได้ออกจากเกมนี้ไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อาจารย์ต้นคะมุมมองนักวิชาการอย่างเราๆเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมตอนนี้แอปพลิเคชันคือต้องบอกว่าเรื่องของการซื้อขายออนไลน์เนี่ยมีแอปเยอะมาก
ครับ
ในมุมมองอาจารย์ที่รู้สึกว่าเอ้ยก็การพัฒนาแอปก็เป็นเรื่องที่ดีแหละแต่พอแอปที่ดีแล้วมันนำมาสู่การที่อาจจะกระทบต่อเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยอาจารย์มองเรื่องนี้ไงบ้างคะ
จริงๆมันก็เป็นเหมือนตลาดก่อนนะครับ ว่าแบบเมื่อก่อนเราก็มีแค่ตลาดใกล้บ้านก่อน
ค่ะ อืม
แล้วก็มีเจ้าเดียวเราก็ขายของอยู่คนเดียววันดีคืนดีก็มีตลาดอีกเจ้าหนึ่งขับรถเกินไปสักประมาณ200
อืม
เมตร
ค่ะ
แล้วเราก็ไปดูว่าเอ้ยทำไมหอมใหญ่ที่นี่ถูกกว่า
<chuckles>
เราก็แบบไปซื้อเจ้านี้ดีกว่าเอ้สักพักหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็เปิดเหมือนกัน
อืม ค่ะ
เพราะนั้นเวลาเราพูดถึงคำว่า e-commerce ครับถ้าหน้าตามันจริงๆมันคือ e-marketplace
อืม
มันคือตลาดที่มันเป็น virtual แล้วมันก็เปิดให้คนเนี่ยเอาของมาขาย
ค่ะ
คราวนี้สิ่งที่เจ้าของตลาดที่เป็น virtual ทำเนี่ยก็ทำน่าสนใจก็คือการที่กระตุ้นให้คนที่เป็นผู้ซื้ออย่างเราเนี่ยเข้ามาดูของในตลาดเขา แล้วก็ตอนแรกที่ปีใหม่พูดเรื่องของการที่บอกเวลาเราเปิดแอปแล้วเขาเข้ามาดูเก็บข้อมูลเราไป
ค่ะ อืม
อันนั้นก็จะมีศัพท์เรียกกันว่า behavioral targeting
ค่ะ
ด้วยพฤติกรรมของเราแบบนี้เขาก็รู้แล้วว่าเราชอบแบบนี้ดูแบบนี้เขาก็อาจจะพยากรณ์ได้ด้วยซ้ำว่าเราดูแบบนี้เราน่าจะสนใจอีกอย่างหนึ่งในขณะที่ตลาดที่เป็นกายภาพเนี่ยไม่สามารถบอกอะไรเราเดินเทียบราคาได้อย่างเดียวไอ้ตลาดที่เป็น
อืม อา ค่ะ
virtual เนี่ยกระตุ้นทั้งราคากระตุ้นทั้งในเรื่องที่คิดว่าเราเนี่ยอยากจะชอบโดยที่เราอาจจะไม่ได้คิด
อืม
หรือเราไม่ได้สนใจ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่1ก่อน ตัวที่2ด้วยความที่มันเป็น virtual เนี่ยครับสิ่งที่เขากำลังจะบอกเมื่อกี้ที่คุณวันบอกว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยมันเรื่องของการที่เปรียบเทียบมันเกิด transparency ในเรื่องของตัว price ถ้าเทียบได้อุ้ยถ้าเทียบแบบนี้เอางี้ดีกว่าสู้กันไปเลยว่าที่นี่ถูกกว่า
อืม
แล้วยิงไปเลยว่าถ้าคุณสนใจนี้ใช่ไหมราคานี้จริงๆนะคุณเอาราคานี้ไปเทียบกับคนอื่นก็ได้แต่ท้ายที่สุดของเราถูกกว่าอยู่ดี มันก็เลยกลายเป็นเรื่องของการที่บอกว่าเจ้าของตลาด virtual พยายามที่จะทำเรื่องของตัว price war ในการดึงคนให้เข้ามาอยู่แล้วก็มาซื้อ เพราะฉะนั้นถามว่าตลาดเขาผิดไหมจริงๆเขาไม่ได้ผิดครับ
ค่ะ อืม
มันเป็นเรื่องปกติที่เขาจะแข่งกัน แต่ถ้าเป็นเชิง business strategy คำถามก็คือแล้วไอ้ราคานี่มันจะสู้กันได้จริงไหมเพราะว่าคนที่เอาของมาขายอยู่บนตัวแพลตฟอร์มของเขาอะท้ายที่สุดจะรับภาระต้นทุนตรงนี้ไหวหรือเปล่า
อืม อืม
ถ้าชามปกติต้นทุนสมมติ แค่ต้นทุน 5 ขาย 5 นี่ก็หน้ามืดแล้วนะ
<chuckles>
<laughs> ซึ่งต้นทุน 5 บาทอู้กว่าจะเผากว่าจะมันไม่น่าจะเป็นไปได้
อืม ค่ะ
นั่นหมายความว่าเขาอาจจะเป็นเรื่องของการที่บอกว่าตัดแคมเปญพิเศษออกมา ถ้าคุณอยากขายกับเรา เราขอที่จะลดราคา ผู้ประกอบการอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของตัว marketing campaign ก็จ่ายไปก่อน เพราะว่าแทนที่จะต้องไปทำการตลาด เอาก้อนนี้มาใส่แล้วก็มาขายของ แต่ปรากฏว่าแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะสู้โดยการที่บอกว่า เอ้าคราวก่อนยังขายได้เลย 5 บาท
อืม
ลองไหมสัก 4 บาท 50 เพราะว่าตัวเขาไม่ได้เดือดร้อน
<chuckles>
เขาเป็นผู้ของคนที่เป็นคนคุมตลาด
ค่ะ
ถ้าอยากอยู่ตลาดนี้
อา
แต่วิธีการที่เขาจะดึงดูดของคนที่ขายของก็คือตลาดนี้ใหญ่ ใครๆก็มาเห็นไหม
อืม
เพราะฉะนั้นมันสู้ด้วย volume สิ แต่สู้ด้วย volume ยังไงก็ตาม ในขณะที่มันขาดต้นทุนไปเรื่อยๆ กินต้นทุนไปเรื่อยๆ มันก็อาจจะอยู่ไม่ไหวอยู่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นข้อเสียที่เขาจะเติบโต มันเป็นทางเลือกของตัวคนที่เป็นผู้บริโภค แต่ตลาดนะครับ เดี๋ยวมันก็จะปรับมุมของมันเองว่าแบบมันจะอยู่กันไม่ไหวแล้วนะ
อืมแล้วแบบนี้รายเล็กๆอาจารย์ว่าก็จะอยู่รอดไหมคะยิ่งในอนาคตที่จะแข่งกันราคา
ไม่รอดครับเรียบร้อยแน่นอนครับจะอยู่ยังไงครับเพราะมันกลายเป็นว่าคนชินกับการที่คิดเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมขายเหมือนเดิม
อืม ค่ะ
ในขณะที่คนก็มีความชอบเปลี่ยนไปเรื่อยๆคุณวันบอกแล้วพฤติกรรมเปลี่ยนมีความเป็น
อืม
personalize เยอะขึ้น อันที่สองถ้ามันทำเหมือนเดิมเยอะๆส่วนใหญ่มันก็จะเข้ากระบวนการที่เป็นเครื่องจักรเดิม
ค่ะ
พอมันทำซ้ำๆซ้ำๆเหมือนเดิม ออกมาก็ คุ้นกับคนอื่นเหมือนเดิม เพราะวิธีการคนอื่นก็จะเห็นว่าวิธีการนี้ซื้อเครื่องจักรตัวหนึ่งมาทำมันก็ง่าย
อืม
มันก็จะย้อนกลับไปเล่นที่ raw mat ได้ไหมเล่นที่กระบวนการได้ไหมปรับผลิตภัณฑ์ได้ไหมเพราะฉะนั้นถ้าระยะยาวจะอยู่ได้ครับก็จะต้องมีการปรับ แต่ว่าปรับอะสุดท้ายมันจะมีแฟนพันธุ์แท้ของเรา
อืม
เพราะว่ามันมีกลุ่มคนที่มันมีความชอบเฉพาะอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดที่จะปรับตั้งแต่วันนี้ต่างหาก
อืม
มันเลยทำให้ไม่รู้จะไปยังไงดีโอ้ยเรามีแบบนี้เขามีเหมือนเราเลย
ค่ะ
แต่แทนที่เราจะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะทำให้ต่างกลับกลายเป็นว่าตายแล้ว
อืม อืม
ตายแล้ว ตายแล้ว ตายสิเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องของการที่ของชามตาไก่ครับผมว่าเป็นตัวอย่างที่ย้อนกลับไปว่าก็นี่ไงเวลาที่มันจะต้องเริ่มคิดต้องเริ่มปรับตัว
<chuckles> อืม ค่ะ
มันเป็นกระบวนการที่จะต้องคิดนะ
อืม
เพราะฉะนั้น SME เจ้าเล็กๆ ถ้าไม่ปรับตัวก็ เรียบร้อยแน่นอน อาจจะมีที่ยืนเนี่ยก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ